หลังจากบิวกิ้นพุฒิพงศ์นักแสดงและนักร้องหนุ่มได้ปล่อยวิดีโอบิวกิ้น Tempo Concert ที่ได้เผยแพร่เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในเวลาต่อมามีหลายๆคนตั้งข้อสังเกตว่าเนื้อหาบางส่วนของวิดีโอดังกล่าวมีส่วนที่คล้ายกับไค Lover Moose Semper ของไค EXO ล่าสุดวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางต้นสังกัดของหนุ่มบิวกิ้นได้ออกมาชี้แจงและโพสต์ขอโทษเป็นการด่วนและเผยว่าทางต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับขอโทษไปยังทีมผู้จัดไค Lover Moose Semper และแฟนคลับของไค EXO ด้วยโดยในแถลงการมีใจความว่าชิ้นงานบิวกิ้น Tempo Concert ที่ได้เผยแพร่เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีเนื้อหาบางส่วนคล้ายกับไค Lover Moose Semper ของไค EXO ทางบริษัทขอชี้แจงว่าขั้นตอนการทำงานทางบริษัทได้มอบหมายให้ทีมงานที่ผลิตชิ้นงานเป็นฝ่ายนำเสนอไอเดียโดยที่ทางบริษัทไม่ทราบมาก่อนว่าไอเดียดังกล่าวมีความใกล้เคียงกับผลงานของคุณไค EXO และไม่ได้มีการตรวจให้ละเอียดซึ่งตอนนี้ทางบริษัทได้มีการระงับการเผยแพร่แล้วทุกช่องทางและกำลังดำเนินการแก้ไขวิดีโอดังกล่าวทางบริษัทเสียใจอย่างยิ่งกับเหตุการณ์นี้จึงอยากขอโทษคุณไค EXO ทีมงานและแฟนๆของคุณไครวมถึงแฟนคลับของบิวกิ้นเป็นอย่างสูงด้านบิวกิ้นเองก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน